TOYOTA COROLLA CROSS นะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ เป็นตัว GR Sport นะพี่นะ เป็น Hybrid Premium GR Sport เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน โล ได้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำทรงสปอร์ตแบบนี้ใครหาอยู่นะฮะ เพชรยนต์นำเข้ามาแล้ว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ แล้วก็ออปชั่นต่างๆ คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ ใครที่มองหาอยู่นะครับ เพชรยนต์นะฮะนำตัวนี้เข้ามาได้รถปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวมุกหลังคาสีดำ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ใครสนใจดูคลิปเต็มนี้ให้จบเลยนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายนะฮะมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ วันนี้ผมมีอาการเจ็บคอนิดหน่อย แต่จะพยายามพูดช้าๆ ให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับ ปกติผมจะพูดเร็วมาก แต่วันนี้ผมมีอาการเจ็บคอขอพูดช้าหน่อยละกันนะครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Corolla Cross ตัว Hybrid Premium หนึ่งจุดแปด GR Sport นะฮะ ได้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำ ออปชั่นจัดเต็มนะฮะ ยางเนี่ยได้ปี ยี่สิบสาม เลย ปีเดียวกันกับตัวรถเป็นยางมิชลินนะฮะ ล้อแม็กนะครับ เป็นทูโทน ปัดหน้าเงามานิดนึงนะฮะ ขอบขอบนะฮะ ไม่มีปีนฟุตบาทนะฮะ สวยๆเลยนะครับ มีชุดกันรอยด้านข้างมาให้นะครับ ออปชั่นคันนี้บอกเลยจัดเต็มมากทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็นะฮะ มีหลังคาซันรูฟ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านสอง เพชรยนต์ขายอยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน โล ได้คันนี้ไปขับอย่างกับน้องป้ายแดงเลยนะครับ เลขไมล์น้อย ขออภัยนะ เลขไมล์น้อยมากๆ และราคานี้ราคาค่อนข้างดีนะครับ เป็นรถ อ่า น่าจะเป็นรถ อ่า มัน มันใน ในสำเนามันเขียนว่าของ Toyota Leasing นะฮะ เป็นของ Toyota Leasing เพชรยนต์ได้ประมูลเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ได้เป็นสีขาวมุกนะฮะ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ เพชรยนต์มีแค่คันนี้คันเดียว เมื่อวานคอร์สมีเข้ามาอยู่ สาม คันนะฮะ เป็นตัว GR Sport คันนี้หนึ่งคัน แล้วก็ที่ ที่เหลือมันจะเป็นพวกสีเทาแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะ แต่ว่าคอร์สเรามีเยอะนะ ใครที่ไม่สนใจพวก GR Sport แบบตัวนี้ ตัวเนี้ยตัวท็อป พี บิท High Beam Safety เราก็มีนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ มีในเรื่องของ Toyota Safety Sense มี Cruise Control แบบแปรผันนะครับ มีมาให้แบบครบเซตเลยนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ นี่ดูฝากระโปรงหน้า เหลี่ยมสันคมครับ ค่อนข้างสวยชัดเจนเลย ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน ไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอน้ำนะฮะ แล้วก็ไฟ ตัดหมอกคู่หน้าคันนี้มีมาให้นี่ฮะเป็น arm นะโลโก้ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์อยู่ข้างในนะครับรวมถึงนะฮะมีกล้องอยู่ด้านล่างทะเบียนเจ็ดเก้าเจ็ดแปดทะเบียนค่อนข้างสวยนะครับด้านข้างครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับล้อแม็กก็สิบแปดนิ้วนะฮะเป็นแม็ก two-tone ปัดเงายางปียี่สิบสามพร้อมปีเดียวกันกับตัวรถนะครับรวมถึงนี่เห็นไหมฮะโป่งซุ้มล้อนะฮะ ไม่มีในเรื่องของร่องรอยของการโดนขีดข่วนนะครับแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบแน่นอนสภาพภายนอกค่อนข้างสวยนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญมีในเรื่องของกล้องตรงนี้มันเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับบนหลังคาครับเป็นสีดำไม่ได้แรปมานะเขาพ่นสีมานะครับพี่มีในเรื่องของซันรูฟมาให้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยนะฮะไม่มีร่องรอยของการบุบหรือมีลักยิ้มนะครับด้านในครับเปิดเข้ามาพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แล้วนะฮะในเรื่องของหน้าจอ touch screen ก็มีมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มี ไอ แอร์ เนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับเกียร์ออโต้แบบชัดเจนแบบนี้นะครับมี อี วี Mode นะครับ Drive Mode ต่างๆให้เลือกใช้นะครับรวมถึงนี่ นะฮะเป็นในเรื่องของนะฮะคอนโซลหน้าเป็นพลาสติกแข็งๆเดี๋ยวผมลองนั่งนะฮะฝั่งผู้โดยสารนะฮะนี่ เห็นไหมฮะค่อนข้างกว้างนะแล้วหัวเข่าก็ไม่ชนสามารถปรับเบาะกลับไปด้านหลังได้อีกนะครับวิสัยทัศน์มองไปด้านหน้าสวยชัดเจนเลยนะฮะพวงมาลัยนะฮะนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมไปนั่งด้านคนขับให้ดูแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแผงด้านบนครับเทคโนโลยีต่างๆบอกเลยคันนี้จัดเต็มมากในราคานี้ผมว่า <coughs> น่าใช้นะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ฮะด้านหลังก็กว้างนะครับกว้างมากนะฮะนี่เบาะหนังตึงๆตึงๆรถใช้งานไปแค่ ห้าหมื่น โลมี rack หลังคาให้นะครับที่สำคัญนี่กันสาดให้รอบคันแล้วนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะฮะบนหลังคาครับได้เป็นตัวรับสัญญาณครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกดวงที่สามนี่อยู่ด้านในนะครับจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะฮะมีมาให้ตัวนี้ใครจะเอาไปตากผ้าก็ได้นะฮะส่วนใหญ่คนเอาไปตากผ้ากันผมเห็นเต็มท้องถนนลืมมาผ้าออกนะฮะแล้วก็ไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยอยู่ในโคมนะครับไฟทับทิมด้านล่างให้มาสองจุดเซ็นเซอร์ด้านถอยเนี่ยให้มาสองจุดเช่นเดียวกันนะครับโลโก้ไฮบริดชัดเจนนะฮะเปิดมาด้านในนะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ อ่ะ นะฮะมีแผงกันกลิ่นมาให้ครับพร้อมกับถาดท้ายที่เป็นของ Corolla Cross นะฮะรุ่นนี้นะครับยังไม่มียางอะไหล่นะฮะไม่มียางอะไหล่มาแต่ว่าจะได้ได้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับสวยๆเลยนะฮะนี่ฝาท้ายเปิดเบาๆนะครับไม่มีแทบจะไม่มีเสียง นะเปิดเบามากนะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ดูแผงก่อน แผงประตูด้านข้างครับนะฮะมีในเรื่องของปุ่มปรับลดกระจกมีมาให้แบบนี้นะครับนี่ปรับองศากระจกปรับจอยสติ๊กอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องยนต์นะฮะเครื่องรถก่อน นี่ฮะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับคำว่า ready ขึ้นแสดงว่ารถพร้อมทำงานแล้วนะครับ เมื่อรถพร้อมนะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนี่ยมันใหญ่มากผมว่าน่าจะได้หกนิ้วได้เลยนะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลครับเลขไมล์น้อยมากนะฮะที่สำคัญพวงมาลัยเห็นไหมไม่ช้ำนะครับไม่มีช้ำแน่นอนนะครับมีปุ่ม Multi Function Cruise Control เป็น Adaptive นะฮะมาให้มีแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะมีเบรกให้อัตโนมัติมีการออกนอกเลนให้นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะฮะมีมาให้แบบนี้สามารถเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay นะฮะ Android Auto ชัดเจนนะครับ เอส ดี แอล ยู เอส บี นะฮะเชื่อมโทรศัพท์บลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะรวมถึงนะครับ Air Digital Auto แยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวาแบบนี้ช่องแอร์ใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้านล่างตรงนี้นะครับมีในเรื่องของโหมดต่างๆให้ใช้งานมันจะแผงโหมดมันอยู่อย่างนี้ครับตรงหัวเกียร์บางอยู่แล้วก็มีเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวมาดูกล้องถอยนะตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับมีเสียงแจ้งเตือนนะครับนี่ประตูเนี่ยคือผมเปิดไว้นะผมเปิดไว้ประตูไม่ได้เป็นทรงนี้นะครับประมาณนี้กล้องถอยมันจะมีพวกกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้าร่วมด้วยนะครับเบาะหนังฮะเป็นทรงสปอร์ตนะฮะมีโลโก้ตัว R จี อาร์ อยู่ด้านบนนะครับรวมถึงนะฮะตัวนี้นะฮะมีคาดลงมานะครับเป็นเดินแถบด้วยเส้นด้วยด้วยสีเทามานะครับแล้วก็เส้นด้ายเนี่ยตะเข็บด้ายเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับกระจกมองหลังนะครับปรับแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้แล้วนะครับมาพร้อมกับม่านบังแดดที่มีไฟส่องสว่างตัวนี้น่าจะเป็นแบบเจ้าของเดิมเขาคงลงยันอักขระไว้นะครับเอาไปเจิมมาอะไรอย่างนี้นะฮะแค่นิดเดียวแต่ว่าไม่ถึงไม่ถึงเพดานนะครับเราทำความสะอาดให้นะครับนี่มีกระจกให้แบบนี้นะครับผ้าเพดานสะอาดสะอ้านที่สำคัญมีซันรูฟการเปิดใช้งานซันรูฟก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับนี่ใช้งานง่ายๆนะครับราคานี้ผมว่าคุ้มค่านะเพชรยนต์ขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงขายล้านสองเนี่ยมันหายไปเกือบ สามแสน เลยนะครับหายไปเกือบ สามแสน นะฮะใครได้คันนี้ไปขับนะคำว่า จี อาร์ Sport เนาะเสา A จะต้องเป็นสีเทาดำนะครับมันจะได้ทรงสปอร์ตได้ความเป็นส่วนตัวหรูหรานะครับอลังการมากนะฮะก็คือรถคันนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวเพราะฟิล์มเนี่ยเขาติดให้น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้นะฮะมีพรมกระดุมรอบคันนะฮะดูหัวเข่าครับไม่มีชนแน่นอน นะครับหัวเข่าไม่ชนวิสัยทัศน์ถ้ามองไปด้านหน้าชัดเจนนะฮะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ดูแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับนี่ใครมองหาอยู่นะฮะนี่ฮะเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะครับเบาะหนังก็ค่อนข้างที่มีรูระบายความร้อนด้วยนะครับสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ดหนึ่งสามสามหกเก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะฮะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Altis นะพี่อะไรเนี่ยบอกเลยว่าหาง่ายมากๆนะครับอะไรตัวตัวนี้นะพอๆกันกับ Altis นะครับเพราะว่า Altis เนี่ยส่วนใหญ่ในประเทศไทยใช้ Altis กันเยอะเลยนะครับ Altis แบบพวกแท็กซี่พวกอะไรใช้นะครับก็คือเขาใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรั่วซึมนะครับเห็นไหมฮะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแบบนี้การทำงานของเครื่องยนต์ไฮบริดแบรนด์โตโยต้านะครับเขาทำงานร่วมกับเครื่องตัวเครื่องยนต์นะครับก็คือเวลาเดินทางไกลนะมันจะทำงานร่วมกันไม่เหมือนทาง Honda นะเวลาเดินทางไกลมันสลับชัดเจนครับไฮบริดคือไฮบริดนะครับเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ทำงานร่วมกันค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันในระยะการเดินทางไกลนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ซื้อรถกับผมแล้วก็นะครับตัวแบตเตอรี่นะฮะถ้าเกินสองปีผมเปลี่ยนให้รวมถึงนะฮะนี่มาดูจุดเชื่อมต่อนะหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะแล้วก็ไฟแท้ไฟเดิมครับเป็นของไทยโคยโตชัดเจนโลโก้คานบนหม้อน้ำฮะไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมนะครับนี่โลโก้ชัดเจนฮะโตโยต้านะฮะเห็นสวยๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่เหลี่ยมด้านฝาโปรงหน้าครับไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนครบเลยนะครับสักหลาดกันความร้อนแบบนี้นะครับป้ายคำเตือนต่างๆนี่มาดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับมานะฮะนี่ฮะสปอตเม็ดอาร์คครับคือผมจะแกะให้ดูก่อนนะนี่ฮะเรียงกันเป็นตับครับประกบกันสามแผ่นหนึ่ง สอง สามนี่ฮะหนึ่ง สอง สามเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนถ้าไปตรวจพบเจอนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไมมาเรารับซื้อคืนจำนวนนะฮะเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนไม่ต้องห่วงครับเราเขียนสัญญาซื้อขายชัดเจนแน่นอนนะฮะในเรื่องของนะครับนี่คีบ robot จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับจะเป็นจุดที่ robot เขาคีบแล้วก็เอาตัวโครงสร้างนะไปชุบกับสีนะเห็นไหมไฟสวยๆนะครับไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่นะคันนี้นะฮะมาแล้วมาแล้วนะฮะสำหรับตัว จี อาร์ Sport นะครับหัวน็อตนะฮะฝาท้ายไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีสนิมขึ้นนะครับรถใหม่มากนะรถได้ปี สองพันยี่สิบสาม กระจกแท้เดิมโรงงานด้วยนะครับฝั่งนี้เช่นกันนะฮะนี่เห็นไหมคีบ robot นะครับนี่อยู่นะครับมีอยู่มีอยู่นะครับก็มีทั้งสองฝั่งเลยถ้าไปตรวจว่ามันไม่มีนะฮะก็แสดงว่ารถคันนั้นน่ะน่าจะทำอะไรมาสักอย่างนะครับถ้าไม่ทำสีก็อาจจะโดนชนถึงโครงสร้างนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับแบบนี้ประกบประกบกันสามแผ่นนะฮะยืนยันได้ครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ตัวนี้นะครับ Toyota Corolla Cross นะฮะเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium GR Sport พี่ตัวท็อปสุดตารางเพชรยนต์ขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับหายจากป้ายแดงไปประมาณ สามแสน นะฮะใครได้คันนี้ไปขับบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำแบบนี้สภาพสวยกริบนะครับสนใจติดต่อมานะครับโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะถ้ามีคำพูดใดนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขใหม่ให้เนาะขออภัยด้วยนะฮะเจ็บคอนะครับอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะพูดช้าไปนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ